เฮ้ยถึงจะดีนะเกาะของพ่อเนี่ยว่าแต่คนหายไปไหนหมดน่ะสงสัยเราต้องรับแน่เลยเนี่ยแต่โคตรจะเมาเลยเนี่ยไม่น่าไปปาร์ตี้มาเลยอืมไปกันดีกว่าว่าแต่จะไปไหนทางไหนนะทางนี้แล้วกันอืมตอกแตกตอกแตกโอ๊ยใครมันวางเสาตรงนี้เราสั่งหรือเออใครวางแผงเราสั่งหรือเออโอ๊ยไม่พูดแล้วอืมเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยหัว เจ็บหัวน่ะโอ๊ยเจ็บขาด้วยนะแต่ว่านะที่นี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยน่ะเกาะของพ่อสินะว่าแต่เขาสร้างอะไรมันเต็มเลยน่ะเอ๊ะแต่เริ่มปวดขาแล้วน่ะตรงนั้นเนี่ยมีม้านั่งด้วยน่ะไปนั่งดีกว่าอืมอืมอืมว่าแต่ว่ามือถืออยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ไงอืมฉันต้องโทรไปหาเมดแล้วนะนี่เมดได้ยินไหม
ได้ยินครับนายท่าน
รีบรับเดี๋ยวนี้นะให้เวลาสองนาที
ได้ครับนายท่าน เดี๋ยวผม ผมกำลังรีบไปครับ
ให้ไว ให้ไว
ครับนายท่าน
มาหรือยังเร็ว
กำลังไปครับ จะถึงแล้วครับ
ๆอืมเร็วๆสิไม่งั้นฉันจับปิ้งนะ
โอ้โฮ นายท่านก็ดุเกิน มาแล้วครับ
โอเคดีมาก
โอ๊ย คอ
ลงไม่ได้แล้วนายน่ะ
ครับนายท่าน
ลุกสิ แล้วก็มาเลียเบาะด้วยนะเห็นไหมน่ะเส้นผมติดอยู่
โอ้โฮได้ครับนายท่าน
ไปนั่งฝั่งคนนั่งได้แล้วน่ะเร็ว
อืม
ๆหุบปากนะ
อะ ขอโทษครับนายท่าน
อ้าวผู้ชมก่อนจะไปรับชมกันต่อนะมาชมน้องสาวสุดไร้ค่าของผมก่อนจัดมาเลย
เอ๊ะ อะไรนั่นน่ะ ท่านพ่อกับท่านแม่ เตรียมจัดงานต้อนรับท่านพี่อีกแล้วสินะ อืม อิจฉาจัง อยากเป็นเหมือนท่านพี่จัง สักวันล่ะ ฉันต้องเป็นอย่างท่านพี่ให้ได้ ท่านพ่อกับท่านแม่จะได้ภูมิใจ เฮ้ย เหนื่อยใจ
เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องสาวสุดไร้ค่าของผมเองเนี่ยทีนี้ก็มาถึงพระเอกแล้วนะ เออสวัสดีครับคุณพ่อ SaintVolunteer มารายงานตัวครับ
อ้าวมาแล้วเหรอลูก SaintVolunteer เอาละเห็นรถรอบๆลูกไหมพ่อซื้อมาให้ลูกโดยเฉพาะเลยนะเลือกเอาตามใจได้เลยล่ะ
อย่าลืมสิคุณฉันก็ซื้อให้ลูกนะ
โอ้โหคุณพ่อขอกอดหน่อยทีสิครับผมชอบมากเลยนะทุกคันเลย
อืมอืมมาให้กอดหน่อยสิไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่
ว่าแต่ว่าคุณพ่อครับทำไมถึงซื้อให้เยอะขนาดนี้นะ
ฮะก็พ่อรักลูกไงล่ะจะว่าไปลูกเนี่ยอายุยี่สิบแล้วนะตัดสินใจจะไปเรียนต่อหรือยังล่ะ
ที่รักลูกเพิ่งมาถึงเองนะเอาไว้คุยข้างบนดีกว่า
อ่าได้ได้ได้ไปลูกเราขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่า เอ๊ะจะว่าไปลูกสอบมปลายเป็นยังไงบ้างล่ะถึงแม้ว่าจะไม่ถามเรื่องการเรียนก็เถอะแต่ว่าก็อยากรู้อยู่ดีนั่นแหละ
ก็เต็มทุกวิชานะพ่อผมมันฉลาดอยู่แล้วนะ
โอ้ลูกพ่อนี่น่าภูมิใจจริงๆเลย
ก็อยู่แล้วนี่ก็ผมเป็นลูกพ่อเลยนะวันนี้โคตรหล่อเลยพ่อคนนี้นะขอแชะก่อนนะอะแชะอะเชิบสวัสดีครับโซเชียลสวัสดีครับผมอาเกเลชู โอเกเลชา โอเกเลชูชะชะชูชะ
เมด เปิดประตู
ครับนายท่าน
เฮ้ยทะเลช่างกว้างใหญ่จริงๆน่าจะมีสัตว์น้อยใหญ่เต็มไปหมดส่วนถ้าเทียบเปรียบเทียบลูกเราก็คงจะเป็นจุดสูงสุดของหงส์สวหาแหละนะ
เอ๊ะหมายถึงอะไรนะ
ฮะก็ลูกจะต้องเป็นเจ้าคนนายคนไงที่พ่อหมายถึงนะ
อ๋อ
เอาล่ะลูกมาต่อเรื่องของเรากันดีกว่า ตอนนี้ลูกก็อายุได้ยี่สิบปีแล้ว เรื่องการเรียนลูกก็ต้องคิดได้แล้วนะ มหาลัยล่ะ ได้คิดหรือยังล่ะว่าจะไปต่อที่ไหน
นั่นสิคุณน้องเทียของเราเนี่ยเก่งเก่งจะหาที่ไหนมาให้เรียนอีกเนี่ย
ก็นะถ้าเกิดว่าระดับผมก็ขอใส่ไข่แล้วกันน่ะ คุณนายคุณท่านฉันมีมหาลัยแนะนำให้กับคุณหนูเทียด้วยล่ะ มหาลัยนี้มีชื่อว่า Alorious University เป็นมหาลัยเฉพาะคนพิเศษ
อ๋อ Alorious University มหาลัยนั้นสินะ พอพูดถึงก็นึกได้เลย
มหาลัยนี้เคร่งไม่ใช่เหรอ คนนอกไม่สามารถช่วยได้ ไหนจะยังเน้นความเท่าเทียมอีก ฉันจะช่วยน้องเทียของฉันยังไงล่ะ
เมื่อกี้แกว่าไงนะเมดฉันน่ะพิเศษสุดแล้วมหาลัยจะพิเศษกว่านี้ได้ยังไง ฉันจะไปเหยียบย่ำให้หมดเลยนะ พ่อส่งผมไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยผมจะทำให้คนพวกนั้นมาเป็นหมากบนกระดานของผมให้หมดเลย
แล้วพ่อจะคอยดูผลงานของแกไอ้ลูกชาย ถ้าลูกจะต้องไปเรียนที่มหาลัยลูกก็คงจะต้องการยานพาหนะสินะ งั้นเราไปเอายานพาหนะของเรากันดีกว่า ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันลูก
พ่อผมขอขับได้ไหมอะลำนี้ผมไปเรียนขับเครื่องบินมาด้วย
ก็เอาสิพ่อไว้ใจลูกนะ
เก่งจริงๆเลยลูกแม่ สมกับที่ได้รับรางวัลนักบินยอดเยี่ยม
แน่นอนแล้วครับแม่ผมเนี่ยระดับไฮเอนด์ เออคุณหนูครับชอบไหมครับคุณท่านสั่งมาให้ เออก็ชอบนะแต่ว่าชอบสีฟ้ามากกว่า
ลูกฉันนี่มันเก่งจริงๆ ดีเลิศประเสริฐดีทุกอย่าง ใครจะเทียบได้วะ
พลตรีโทเอกจัตวาเรียกจอมพลเรือนาวาเอกตี นี่คือคำสั่งจากคุณหนูเตรียมขึ้นบินไปที่มหาวิทยาลัย รับทราบไหมครับ รับทราบ พร้อม Landing Take off Tango Delta Let's go คุณหนูโชคดีครับผม ลาก่อนล่ะเกาะแห่งนี้เกาะของฉัน ฉันจะไปสร้างตำนานและเรื่องราวใหม่ณที่มหาวิทยาลัย Alorious University
เออเฮ้ย เออ
เอ้ยอืมแม่งชนไหลทำไมวะไอหัวขาว
ไอ้ก็นายเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ
น้ำมันตาเรืออะไรของนายนะฮะไอ้งอกจะเอาหรือไง
ฉันไม่ได้งอกเว้ย ไอ้หัวสองสีเอ้ย
วันนี้วันดีฉันไม่เอาเรื่องนายก็แล้วกันนะ ฉันรู้สึกว่าอยากคุยไปละเชียว
ไอ้ ทำเป็นแอคไปได้ หาหัวของ
<laughs>